ข่าวใครต่อใครเสียชีวิตไม่เห็นวิจารณ์อะไรเลย อะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า ข่าวคนดังเสียชีวิตถ้าไม่ได้ดูเรื่องเล่าเช้านี้ หรือเพจกรรมกรข่าวอย่าเชื่อ เสียงผมไปบรรยายคนตายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้
ใน TikTok อ่ะ
โอ้
วันก่อน
โดนจับ
ติ๊กเจษฎาพร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือนอกจากโดนจับแล้วไปบอกว่าคนตายเอาเสียงผมไปทำ AI ไง ถามว่ากสทช.เนี่ยทำยังไง อย่าว่าแต่กสทช.ให้พ่อกสทช.ด้วย ตำรวจทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไอ้ TikTok เพื่อจะเรียกยอด engage อะ แล้วเอาเสียงผมเสียงคุณพุทธเสียงใครต่อใครไปบรรยายว่าคนนั้นคนนี้โดนจับ เผลอๆเกิดมันใส่ผิด สรยุทธได้รายงานว่าสรยุทธโดนจับ
เพราะว่าตัวพี่ยุทธทั้งโดนจับด้วยทั้งรายงานว่าคนอื่นโดนจับด้วย
เกี่ยวพัน นี่ไง นี่มันคือคอนเทนต์ที่มันเกิดขึ้น นี่หลังสุดมีเสียงผมไปบรรยายว่าดาราคนนั้นตอนนี้ตายน้อง
นี่ไงคุณผู้ชมดู
ผมได้แต่ทำยังไง ทำอะไรไม่ได้ จะไปแจ้งความก็
แล้วถ้าปิดก็ปิดไม่ไหวใช่ไหมมันเยอะมากค่ะ
ตำรวจทำอะไรได้ไหมอ่ะ
ขนาดตอนนั้นเพจ Facebook ของพี่ยุทธน่ะ น่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยที่บอกมันมานี่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยใน TikTok อ่ะ แพลตฟอร์มคุณธรรมเนี่ย ปล่อยข่าวปลอมเต็มไปหมดเลย
Fake news
ฮะ คือเขาต้องการจะบิ้วบัญชีให้มีคนติดตามเยอะแล้วถึงเวลาเขาก็ไปขาย
คุณผู้ชมบอกเห็นตลอดรู้ตลอด
ไอ้พวกนี้เนี่ย ตำรวจเคยคิดจะจับไหมวะอุ้ย
<laughs>
ไอ้พวกนี้เนี่ยตำรวจเคยคิดจะจับไหมคะ
ค่ะ
ผม ตะกี้เสียงเพี้ยนใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
ค่ะ
ตำรวจเคยคิดจะจับไหมคะ เอานะ พี่ยุทธโดนเล่นแล้ว โดน
โดนมานาน
ผมเป็นเบอร์ต้นๆของการโดน
โดนมานานแล้วค่ะ
ขายมาทุกอย่างแล้วเนี่ย ถึงเวลาหลังสุดโดนจับ
แรกแรก แรก
คาบ้าน หาว่าเกี่ยวข้องกับการพนัน
ฟอกเงินฟอกเงิน
ออนไลน์ ฟอกเงินมีเงินสดที่บ้าน60 ล้านบ้าเปล่า ฮะ นี่ไง พี่ยุทธไม่แจ้งความเขาไม่จับหรอกคือเรื่องอย่างนี้มันต้องแจ้งความเหรอ
ความจริงเรามันต้องทำยังไงคะ
ฮะ ตลกข่าวพี่ยุทธโดนจับผมไม่ตลกนะจริงๆ
แล้วมันก็มีคนเชื่อ
ใช่
คือมีส่วนหนึ่งที่เชื่อ
ผมนี่เป็นคนที่เคราะห์ดีอยู่อย่างนะ
เพราะจัดรายการทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ ไอคนที่เขาไม่ได้มาโผล่หน้าทางทีวีสดๆทุกวันเนี่ยเขาซวยเลยนะ
ใช่เกิดดัง
ไอที่โดนจงโดนจับไอที่เขา TikTok เนี่ยไอที่เขาไม่ได้เป็นดาราเป็นคนดัง
ที่ปรากฏหน้าทุกวัน
<coughs> เขาไม่ได้ปรากฏหน้าทุกวันไอ้ผมนี่ยังโชคดีพอเห็นข่าวปุ๊บอ้าวนั่นไอ้ตัวจริงมาโผล่อยู่หน้าจอเนี่ยแปลว่าไม่จริง
อืม
เป็นการใช้หน้าปฏิเสธทุกเช้าเลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนที่ ท่านที่ หลังสุด
โอ้หลายท่านอ่ะ
ไปเสียงผมโคตรเจ็บเลยพบศพของคนน้องคนนี้ตายน้อง มึงจะทำไง
แต่จริงๆมันโฆษณาเว็บพนันนะเนี่ยตำรวจจับได้เลยอะค่ะ <laughs> ไม่ต้องรอให้เราไปแจ้งอะ
คือข้อที่หนึ่งเสียงพี่ถูกไหม
ค่ะ
ผมเสียหายไม่เสียหายข้อที่สองไอคนที่เป็นเสียงผมไปอ่านว่าโดนจับเขาเสียหายไหม
อืม
ข้อที่สาม ไอคนที่ถูกระบุในพวกนี้ว่าตายเขาเสียหายไหม สี่โฆษณาเว็บพนันถูกไหม
ค่ะ
ฮะ
จับ
จริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ไอแพลตฟอร์มเนี่ยตัวดี
อื
TikTok เนี่ย
ม เป็นช่องทางด่านแรกเลย
โอ้โห นี่พอพี่เริ่มไปดูอันหนึ่ง มันขึ้นมาให้เต็ม feed เลยน้อง ปรากฏว่าทั้งประเทศขณะนี้ที่ผม
<laughs>
feed พี่เนี่ยใน TikTok นะ ทั้งประเทศมีแต่คนโดนจับข้อหาเกี่ยวข้องกับการพนัน ทั้งประเทศมีแต่คนตาย มึงบ้าป่ะเนี่ย เห็นแล้วก็โกรธ พี่ยุทธ888ดีเห็นไหมได้ฉายาไปแล้วโคตรซวยเลย <laughs> พี่หนุ่มก็โดนจะรอดเหรอ นมเนี่ยน่าเชื่อถือด้วย ว่าแต่โดนจับเมื่อไหร่ล่ะ ไม่มีใช่ไหม
เออ คุณผู้ชมบอกว่าถ้าไปแจ้งความตำรวจจะเช็ค user IP ได้เหรอคะ?